เมื่อวานนี้เองเนี่ยนะคะคุณอรณิชาในโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยเขาออกประกาศในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะบอกว่าเขาจะไม่ขยายเส้นตายออกไปในเรื่องของภาษีเนี่ยแหละจะไม่ขยายออกไปจากวันที่1สิงหาคมนี้สำหรับการเรียกเก็บภาษีนำเข้าอัตราที่สูงขึ้นกับหลายสิบประเทศทั่วโลกนี่นะคะ
ค่ะ
เขาก็คาดการณ์อีกว่าในทรัมป์เนี่ยนะคะหรือว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะส่งหนังสือแจ้งอัตราภาษีไปยังคู่ค้าอีก 15-20 ประเทศในช่วงวันถึง2วันนี้ด้วยหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ได้ส่งหนังสือไป 14 ประเทศตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคมตามเวลาท้องถิ่นของเขานะก็ มีการไล่เรียงอัตราภาษีตั้งแต่ 25 จนถึง 40% รวมถึงไทยที่อัตรา 36% นะคะเราเนี่ยก็ถูกตั้งไว้เท่านี้ก็ยังไม่มีลดลงไปนะคะแต่ก็จะไม่ปิดประตูเจรจานะและระบุอีกว่าจะมีการเริ่มเก็บภาษีกลุ่มประเทศสมาชิกเพิ่มอีก
ค่ะ
10% เร็วๆนี้เนื่องจากว่ามีนโยบาย ต่อต้านอเมริกาคือประเทศไหนที่ไปต่อต้านเขาเขาก็จะเก็บเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะอย่างไทยเนี่ยเขาไม่ลดเขาก็บอกว่าเขาเสียดุลการค้าเราเขาก็เลยยังไม่ลดให้เรานะคะและในกลุ่มนี้นะกลุ่มที่คุกคามสหรัฐหรือว่าลดทอนค่าเงินดอลลาร์เนี่ยนะคะ ไม่ให้เป็นมาตรฐานอีกต่อไปในทรัมป์ก็พร้อมที่จะเล่นเกมตอบโต้เช่นเดียวกันแน่นอนไม่ใช่เฉพาะแค่นี้แหละถ้าประเทศไหนเนี่ยนะคะที่เขารู้สึกว่าเขาขาดดุลการค้าหรือว่ามาต่อต้านเขาเขาก็จะขึ้นกำแพงภาษีเช่นเดียวกันค่ะด้านทีมไทยแลนด์นะคะก็มีการนัดประชุมกันด้วยนะคุณอรณิชา
ค่ะ ก็นายจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะก็ได้กล่าวว่ากระทรวงเนี่ยนะคะเตรียมหารือกับภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องแล้วนะคะแล้วก็ในแต่ละภาคส่วนเนี่ยเพื่อที่จะประเมินผลกระทบแล้วก็เตรียมมาตรการรองรับอย่างด่วนเลยด่วนที่สุดนะคะพร้อมได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเร่งหาตลาดใหม่ด้วยเพื่อลดความเสี่ยงควบคู่ไปนะคะสิ่งที่เป็นห่วงก็คือไม่ว่าอัตราภาษีเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ก็ตามนะคะคาดว่าโครงสร้างการส่งออกเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมโดยประเมินนะคะโมเดลต่างๆอย่างเช่นไทยเนี่ยมีความตกลงนะคะที่มีการลดภาษี 0% ให้กับสมาชิกซึ่งไม่มีสหรัฐอยู่ในนี้ด้วยนะคะอาจจะพิจารณาเรื่องของการลดภาษี 0% ให้กับสหรัฐด้วยหรือไม่นะคะก็คงต้องนำมาพิจารณาอย่างรอบคอบกันอีกครั้งค่ะ
นอกจากนี้เขาประเมินสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดถ้าเกิดเลวร้ายที่สุดหากว่าไทยเนี่ยนะคะยังคงโดนภาษี 36% เนี่ย ก็จะกระทบหนักต่อ GDP แล้วก็ต้องเตรียมมาตรการรองรับอย่างเช่นซอฟท์โลนหรือว่า สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนี่นะคะ แล้วก็
ค่ะ
มองไปทั้งระบบตั้งแต่ต้นน้ำปลายน้ำไปจนถึงปลายน้ำทั้งภาคเกษตรแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมนะคะ โดยในวันศุกร์ที่ 11 กรกฎาคมนี้ทีมไทยแลนด์แล้วก็รัฐมนตรีรวมถึงกระทรวงที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยค่ะจะมีการนัดประชุมกันที่บ้านพิษณุโลกอีกครั้งว่าจะเอายังไงกันแน่นะคะ จริงๆก็อย่างที่นายทรัมป์เขาว่าเขาก็ยังไม่ได้ปิดนะ ยังไปเจรจาเขาได้นะ
ค่ะ
มีเสียงจากจีนมาเหมือนกันจีนบอกว่านะคะ ถ้าประเทศไหนเนี่ยไปเจรจากับสหรัฐแล้วแบบจะตัดจีนออกอ่ะ
อืม
เพื่อที่จะให้นายทรัมป์เนี่ยลดภาษีให้ จีนเขาก็จะกดดันมาเช่นเดียวกันนะคะ แล้วเขาก็เตือนสหรัฐอย่าเล่นสงครามเศรษฐกิจแบบนี้อีกนะคะ ก็
ขณะที่
แน่นอนทางนายพิชัยนะมีความเห็นเหมือนกัน
ใช่ ค่ะขณะที่นายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีนะคะและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะก็เปิดเผยข้อความผ่านสื่อ โซเชียลมีเดีย Facebook ส่วนตัวนะคะระบุข้อความค่ะว่ากรณีที่สหรัฐเนี่ยเผยแพร่หนังสือแจ้งนะคะว่าจะเริ่มเก็บภาษีสินค้าจากไทย 36% ในวันที่ 1 สิงหาคม แง่หนึ่งนะคะเขาถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เราเนี่ยจะมีเวลาในการเจรจาเพิ่มขึ้นจากเดิมนะคะที่มันจะสิ้นสุดในวันที่ 9 กรกฎาคม ซึ่งเป็นโอกาสโน้มน้าวค่ะให้สหรัฐเนี่ยกลับมาทบทวนอัตราภาษีอีกครั้งนะคะแล้วก็นายพิชัยก็ย้ำอีกนะคะว่าตอนนี้ภาษีเนี่ยยังอยู่ที่ 10% อยู่เหมือนเดิมนะคะยกเว้นบางสินค้าจนถึง 31 กรกฎาคมซึ่งทีมเจรจาของไทยก็ยังสู้แล้วก็ต่อรองอย่างเต็มที่
ค่ะก็บอกว่าจะสู้อย่างเต็มที่เพื่อให้ไทยนั้นนะคะ
ค่ะ
ได้ข้อเสนอที่ดีที่สุดก็มาติดตามนะคะ
อืม
ในส่วนของเรื่องของภาษีก็เป็นอะไรที่เราต้องติดตามเพราะว่ามีผลต่อการส่งออกของเรานะคะโดนภาษีแพงขนาดนั้นนะ
ค่ะ
มาที่อีกเรื่องนึงเกี่ยวกับปราสาทตาเมือนธมนะคะเมื่อวานนี้ที่ปราสาทตาเมือนธมอำเภอพนมดงรักของสุรินทร์ทหารไทยก็ไปพบกับอินฟลูเอนเซอร์สาวชาวกัมพูชา ซึ่งก็เป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าออนไลน์คุณอรณิชา
ค่ะ
แล้วก็มีร้านอาหารที่พนมเปญด้วยนะคะ เดินขึ้นมาที่ปราสาทพร้อมกับคณะ แล้วพากันไปถ่ายทำคอนเทนต์ ก็ทำให้ทหารไทยเนี่ยค่ะเข้าไปห้ามปราม เนื่องจากว่าก็ผิดกฎข้อห้าม
อืม
ท่ามกลางก็มีวงล้อมของชาวกัมพูชาจำนวนมาก มายืนมุงดูด้วยนะคะ ทหารไทยก็พยายามอธิบายไม่ให้ขึ้นมา ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยเหมือนจะเป็นไปด้วยดี แต่ว่าระหว่างนั้นก็มีหญิงชาวกัมพูชารายหนึ่งค่ะ ไปแจกเงินให้กับทหารกัมพูชาบนพื้นที่ปราสาท ทหารไทยจึงเข้าไปห้ามอีกครั้ง แล้วก็เชิญให้ไปแจกที่ด้านล่างนะคะ นอกตัวปราสาท ในพื้นที่ของกัมพูชาอย่ามาแจกในพื้นที่นี้นะคะ ก่อนที่ทั้งหมดจะแยกย้ายกันไปถ่ายภาพ แล้วก็เดินทางกลับไป ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยก็ เกิดขึ้นวุ่นวายไล่เลี่ยกันนะ แล้วก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ทหารไทยเราก็มีสติแล้วก็แก้ไขสถานการณ์ได้ทัน คือ ในเขตเนี้ยการที่เขาขึ้นมาทำคอนเทนต์แบบนี้เดี๋ยวก็จะไปเคลมอีกหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ว่าเป็นปราสาทของตัวเองนะคะเพราะว่าปราสาทตาเมือนธมนี่คือของไทยนะคะส่วนฝ่ายกัมพูชาเองค่ะเขาก็มีปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารสร้างเหตุการณ์ต่างๆซึ่งทางทหารไทยเองก็บอกว่าไม่มีอะไรน่ากังวลนะเจ้าหน้าที่ทั้งสองฝ่ายที่อยู่ในระดับปฏิบัติก็คือคนที่อยู่ชายแดนด้วยกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังมีความสัมพันธ์ที่พูดคุยกันอย่างดีค่ะส่วนปัญหากระทบกระทั่งก็มีเล็กน้อยและแนวโน้มก็พัฒนา แนวโน้มเนี่ยไม่ได้พัฒนาไปสู่ความน่ากังวลใจและไม่มีวัตถุประสงค์ไม่ว่าใครจะมีวัตถุประสงค์สื่อสารอย่างไรหรือว่าเขาจะใช้ I.O. อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้เป็นอะไรข้อมูลเท็จเราก็ไม่กลัวนะคะสำหรับการสร้างรั้วในเขตพื้นที่ปราสาทตาเมืองธมนั้นก็ต้องดูรายละเอียดเพราะว่ามีนักวิชาการบางคนก็บอกว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนี้มาวุ่นวายแบบนี้ก็ไปสร้างรั้วกั้นเลยอันนี้ต้องดูรายละเอียดก่อนนะคะเพราะว่าการจะสร้างอะไรในพื้นที่ละเอียดอ่อนอาจจะต้องรอระดับนโยบายระดับผู้สั่งการเป็นผู้บังคับบัญชาหรือว่าผู้บริหารสั่งการมาค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะทีนี้นะคะมาเรื่องของร่างนะคะ กฎหมาย
Entertainment Complex เมื่อวานนี้การประชุมครม.มีการถอยแล้วด้วยนะ
ค่ะ ใช่ นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีการอนุมัตินะคะให้ถอนร่างพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรนะคะออกจากการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรค่ะเนื่องจากเห็นว่าได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้านะคะแต่งตั้งรัฐมนตรีใหม่เมื่อวันที่30มิถุนายนที่ผ่านมาประกอบกับร่างพรบฉบับดังกล่าวเนี่ยนะคะมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับภาคสังคมดังนั้นเนี่ยก็เลยเห็นควรนะคะให้ถอนร่างพรบฉบับเนี้ยออกจากการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรออกไปก่อนนะคะตามที่กระทรวงการคลังได้เสนอถึงเหตุผลค่ะ
ค่ะก็แน่นอนต้องมีการถอนออกไปก่อนเพราะว่าอย่างสถานการณ์ที่ผ่านมาเราก็รู้ดีนะ
อืม
สาเหตุหลักๆหรือว่าสาเหตุที่คนติดตามข่าวสารรู้ก็คือการมีคลิปเสียงออกมา
ค่ะ
และทำให้สถานการณ์ของรัฐบาลมีการถอนตัวของพรรคภูมิใจไทยออกไปเนี่ยรัฐบาลก็เหมือนกับเสียงปริ่มน้ำ
ค่ะ
มากๆนะคะอะไรที่มีการคัดค้านมีการต่อต้านเอาเข้าไปในสภานี่ถ้าเกิดว่าถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือว่าถูกตีตกไปเนี่ยมันก็จะตีตกไปเพราะฉะนั้นถอนออกไปก่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยนำเสนอใหม่ยังไงก็ต้องรอติดตามสถานการณ์การเมืองว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
คราวนี้อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องดีของที่ประชุมครม.ก็คือ มีการอนุมัตินะเรื่องของรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายซึ่งเริ่มต้น 1 ตุลาคมนี้คาดว่าจะมีผู้ใช้บริการเพิ่มขึ้นนายจิรายุเช่นเดียวกันนะคะบอกว่าที่ประชุมครม.เนี่ยเห็นชอบอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้าทุกสายในราคา 20 บาทตลอดสายตามนโยบายรัฐบาลที่กระทรวงคมนาคมเสนอซึ่งก็ เป็นการลดภาระค่าครองชีพของประชาชนในทุกมิติ มั่นใจว่าปริมาณผู้โดยสารจะเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ ก็เป็นราคาที่สะดวกสบายนะ แล้วก็ยังสามารถที่จะเปลี่ยนเส้นทางจากสายหนึ่งไปอีกสายหนึ่งได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ คราวนี้มาดูเรื่องของ ข้าวนาปีกันข้าวนาปีนะ ข้าวนาปีรัฐบาลก็เตรียมที่จะออกโครงการสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะก็รัฐบาลค่ะเตรียมที่จะออกโครงการนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีค่ะแล้วก็ส่งเสริมการเพาะปลูกให้เหมาะสมนะคะตามศักยภาพในพื้นที่ดังนี้นะคะ1เลยเนี่ยสนับสนุนเงินให้แก่เกษตรกรค่ะ500 บาทต่อไร่ไม่เกิน10ไร่นะคะ2ค่ะสนับสนุนค่าปัจจัยการผลิตนะคะผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ของธกสนะคะก็สามารถใช้ซื้อปัจจัยการผลิตจากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะคะ500 บาทต่อไร่ไม่เกิน10ไร่ค่ะแล้ว3นะคะช่วยเหลือเงินให้เกษตรกรเนี่ยได้ในการปรับเปลี่ยนการผลิตในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมค่ะอัตรา 1,500 บาทต่อไร่
ค่ะ นี่ก็เป็นมาตรการในการช่วยเหลือ
ค่ะ
ส่วนอีกมาตรการหนึ่งก็เหมือนกับเอาข่าวดีขึ้นก่อน แล้วอีกข่าวหนึ่งก็เป็นข่าวไม่สู้ดีนัก
ค่ะ
จากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะมีการปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้เพิ่มขึ้นนะ อย่างเช่นอายุ
ค่ะ
80 ขึ้นไปก็จะได้เป็น 900 กว่าบาทถึง 1,000 บาทอะไรเงี้ย ก็มีการบอกว่าไม่ได้มีการปรับเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ โดย กรมกิจการผู้สูงอายุระบุว่าตามที่มีการเผยแพร่เรื่องครม.อนุมัติเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุเริ่มจ่ายอัตราใหม่เดือนตุลาคมนี้ที่ 1,250 บาทต่อเดือนนี้นะคะ
ค่ะ
ก็บอกว่าประเด็นนี้เป็นข้อมูลเท็จ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มีการเพิ่มเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุ
อืม
โดยยังใช้กฎระเบียบเดิมนะคะ ยังใช้ค่าเบี้ยยังชีพเดิมก็คือ 60-69 ปีเนี่ยได้รับ 600 บาทต่อเดือนนะคะ
70-79 ปีเนี่ยก็เดือนละ700บาทนะคะอายุ 80-89 ปีเดือนละ800บาทแล้วก็อายุ90ปีขึ้นไปเนี่ยจะได้รับเบี้ยยังชีพ1,000บาทต่อคนต่อเดือน
ค่ะ ดังนั้นนะคะ
อืม
ถ้าเห็นข้อมูลว่าจะมีการเพิ่มเนี่ย เป็นข้อมูลเท็จนะ เดี๋ยวผู้สูงอายุได้รับข้อมูลแล้ว เงินเข้าไม่ถึง อย่างเงี้ย
ค่ะ
นะ อาจจะตกอกตกใจว่าทำไมเงินหายไปนะคะ
ค่ะ
ยังไม่มีการปรับเพิ่มค่ะ ค่ะ ก็แน่นอนสูงอายุแล้วนะคะ ก็ได้รับเบี้ยยังชีพนะ แต่ว่าในส่วนหนึ่งที่ผู้สูงอายุต้องมาระมัดระวังก็คือการเจ็บป่วย หรือว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยในการใช้ชีวิตแต่ละวันค่ะ มาวางแผนในการทำประกันเอาไว้ดีกว่านะคะ โดยเฉพาะแผนประกันชีวิตสูงวัยไร้กังวลเพื่อผู้สูงอายุนะคะ เบี้ยเริ่มต้นแค่วันละ 8 บาทเท่านั้นเองค่ะ และจ่ายคงที่ตลอดสัญญา จ่ายครั้งแรกเท่าไหร่ก็จ่ายครั้งเดิมไปเท่านั้นนะคะ กรณีที่ทำประกันแล้วเสียชีวิตจากอุบัติเหตุสาธารณะใน 2 ปีแรก คุณจะได้รับเงินสูงสุด 1,200,000 บาท แล้วก็เบี้ยที่ชำระมาแล้วบวกเพิ่ม 10% ของเบี้ยดังกล่าว ส่วนการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุใน 2 ปีแรกจะได้รับเงินสูงสุด 600,000 บาท และเบี้ยที่ชำระบวกเพิ่ม 10% ของเบี้ยดังกล่าวด้วยนะคะ ส่วนในกรณีที่เสียชีวิตจากสาเหตุอื่นๆตั้งแต่ปีที่ 3 ค่ะ คุณจะได้รับเงินสูงสุด 300,000 บาท แล้วก็อยู่ครบสัญญาจะได้รับเงินสูงสุด 450,000 บาทนะคะ โทรศัพท์สอบถามรายละเอียดก่อนได้ที่ 02 201 4363 ค่ะ
สมัครง่ายๆนะคะ สมัครได้ตั้งแต่อายุ 50-75 ปีเลยค่ะ ถึงแม้อายุจะมากก็สมัครได้นะคะ เพราะว่าไม่ต้องตรวจแล้วก็ไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพด้วย คุณพ่อคุณแม่จะสมัครเองก็ได้ค่ะ หรือว่าจะให้ลูกหลานสมัครให้ก็ได้นะคะ ยิ่งอายุมากเนี่ยก็ไม่ควรประมาทกับชีวิตค่ะ สร้างมรดกไว้ให้กับคนที่คุณรักตั้งแต่วันนี้ โทรสอบถามข้อมูลก่อนได้เลยนะคะ เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ยพร้อมให้ข้อมูลอยู่แล้วค่ะ อยากถามอะไรถามได้เลยนะคะ โทรไปสอบถามที่เบอร์ 022014363
ค่ะ 022014363 นะคะ ก็ฝากให้ศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจด้วย เพื่อผลประโยชน์สูงสุดของคุณผู้ฟังเองค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าไปตรวจสอบสภาพอากาศนะคะ ว่าช่วงนี้ฟ้าฝนเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
สายตรงจากห้องพยากรณ์ กรมอุตุนิยมวิทยา
สายตรงจากห้องพยากรณ์ค่ะ เราอยู่กับคุณชานุพงศ์พจนไกรนะคะ นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกจังหวัดสงขลา สวัสดีค่ะ คุณชานุพงศ์คะ
ครับสวัสดีครับคุณสุพรรณีแล้วก็คุณอรณิชาครับ
ค่ะ วันนี้โดยรวมแล้วอากาศเป็นยังไงบ้างคะ
ครับโดยภาพรวมนะครับก็ยังคงมีฝนได้ทั่วทั้งประเทศไทยอยู่นะครับส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 60-70 ของพื้นที่นะครับโดยเฉพาะทางด้านประเทศไทยตอนบนภาคเหนือนะครับวันนี้ก็จะมีฝนในเกณฑ์ร้อยละ 60 ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งนะครับเช่นเดียวกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจะมีฝนในเกณฑ์ร้อยละ 60 ของพื้นที่แล้วก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับเช่นเดียวกับภาคกลางนะครับมันจะมีฝนในเกณฑ์ร้อยละ 60 ของพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับส่วนทางด้านภาคตะวันออกนะครับจะมีฝนในเกณฑ์ร้อยละ 70 ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งครับส่วนทางด้านภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับวันนี้จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับส่วนทางด้านภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับจะมีฝนในเกณฑ์ร้อยละ 60 ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับส่วนสำหรับกรุงเทพและปริมณฑลนะครับในวันนี้จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 60 ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งนะครับ
ยังถือว่ามีฝนในหลายพื้นที่ยังมีฝนได้อยู่นะคะ แล้วจากนี้ต่อไปเนี่ยปริมาณฝนมันจะลดลงจากนี้ไหมคะ หรือว่าเราต้องเตรียมรับมือฝนที่หนักขึ้น
ครับเดี๋ยวในช่วงปลายสัปดาห์นี้ครับปริมาณฝนก็จะมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นนะครับเนื่องจากตัวพายุโซนร้อนดานัสนะครับได้มีการขึ้นฝั่งไปแล้วนะครับทำให้ก่อนหน้านี้เนี่ยตัวพายุตัวนี้ก็จะมีการดึงเอาความชื้นดึงเอาตัวฝนเนี่ยเข้าไปหล่อเลี้ยงพายุทำให้ฝนในพื้นที่ทางด้านประเทศตอนบนเนี่ยก็จะดูเหมือนว่าจะลดน้อยลงไปนะครับแต่พอพายุ ขึ้นฝั่งไปแล้วก็มีการ อ่อนกำลังลงไปเนี่ยฝนก็จะมีกลับเข้ามามีมากขึ้นนะครับประกอบกับแนวร่องก็จะมีการเลื่อนลงมาพาดผ่านทางด้าน ประเทศไทยตอนบนครับทำให้ในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางเนี่ยจะมีฝนเพิ่มขึ้นครับอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 70-80 ของพื้นที่แล้วมีโอกาสเจอกับฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งได้ด้วยนะครับในช่วงวันที่ 11-12 กรกฎาคมนี้นะครับ
ค่ะแล้วพื้นที่ไหนที่เป็นพื้นที่เสี่ยงบ้างคะเราระบุจังหวัดหรือว่าในโซนได้ไหม
ครับในโซนที่ต้องเฝ้าระวังนะครับก็คือในโซนทางด้านภาคเหนือนะครับภาคอีสานรวมถึงทางด้านภาคกลางนะครับก็ต้องระวังเกี่ยวกับฝนที่จะมีตกหนักหนักมากหนักมากได้นะครับต้องระวังพวกน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ดินโคลนถล่มที่เกิดขึ้นได้ด้วยนะครับในช่วงวันสองวันข้างหน้านี้นะครับ
ค่ะทางภาคใต้ของเราล่ะคะฝนจะเป็นยังไงบ้างในช่วงระยะถัดไปเนี่ยค่ะ
ครับในระยะถัดไปนะครับฝนก็ยังคงอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 40-60 ได้ตลอดทั้งสัปดาห์นะครับเนื่องจากอิทธิพลจากตัว ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับยังคงอยู่ในเกณฑ์กำลังปานกลางอยู่นะครับฝนก็ยังมีลักษณะที่ยังคงทรงตัวอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นทางด้านภาคใต้ ฝั่งตะวันตกหรือว่าทางด้านฝั่งอันดามันเนี่ยจะมีฝนมากกว่าทางด้านฝั่งอ่าวไทยนะครับ
ค่ะคำแนะนำช่วงนี้แนะนำอะไรบ้างคะ
ครับในช่วงนี้นะครับยังคงต้องระวังลักษณะที่จะเกิดมีฝนตกหนักหนักมากได้นะครับฝนที่ตกสะสมน้ำซึ่งจะเกิดเป็นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มได้นะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ลาดเชิงเขาแล้วก็ใกล้ทางน้ำไหลผ่านนะครับส่วนพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะครับโดยเฉพาะทางด้านฝั่งอันดามันนะครับในช่วงนี้ต้องระวังเกี่ยวกับลักษณะคลื่นลมที่อยู่ในเกณฑ์ ประมาณ2 เมตรได้นะครับแล้วก็ต้องหลีกเลี่ยงการเดินเรือผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ
ต้องขอบคุณคุณชานุพงศ์พจนไกรด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ก็ยังคงมีฝนชุ่มฉ่ำกันโดยเฉพาะช่วงบ่ายค่ำเนี่ยก็จะฟอร์มตัวมาบ่ายๆแล้วก็ตกช่วงค่ำนะคะหรือว่าบางพื้นที่อาจจะมีฝนได้ในช่วงบ่ายๆนะตอนที่ดิฉันหยุด2วันที่ผ่านมาเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ฝนตกในช่วงกลางวันเลยนะเพราะฉะนั้นไปไหนมาไหนให้พกร่มด้วยนะคะ ขณะที่แม่น้ำต่างๆก็ได้อานิสงส์จากฝนที่ตกนี่แหละค่ะทางนายปริญญาคัชมาศผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 7 ก็เปิดเผยถึงสถานการณ์น้ำในพื้นที่รับผิดชอบ 5 จังหวัดภาคอีสานก็คืออุบลราชธานียโสธรอำนาจเจริญมุกดาหารและก็นครพนมค่ะในวันที่
ค่ะ
9 กรกฎาคมนี้เลยนะแม่น้ำโขงตอนล่างแม่น้ำมูลตอนล่างน้ำชีตอนล่างมีระดับน้ำเพิ่มขึ้นค่ะสถานการณ์น้ำในเขื่อนขนาดใหญ่หนึ่งแห่งก็คือเขื่อนสิรินธรที่อุบลราชธานีที่ความจุกักเก็บของเขาเนี่ยนะคะมีอยู่ที่ 1,966 ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ว่าปัจจุบันมีน้ำถึง 1,128.88 ล้านลูกบาศก์เมตร ก็ยังสามารถรับน้ำได้อีก 837.59 ล้านลูกบาศก์เมตร แล้วก็น้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดกลางนะคะทั้ง 61 แห่งเนี่ยก็มีความจุจริงๆความจุเขาเนี่ยรวมอยู่ที่ 389,443 ล้านลูกบาศก์เมตรขณะนี้มีน้ำถึง 223,000 ขออภัยค่ะจุดทศนิยมคุณอรณิชา
ค่ะ ค่ะ
23.12 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ
ค่ะ
ก็ยังสามารถรับน้ำได้อีกกว่า 116 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ อ่างเก็บน้ำทุกแห่งเนี่ยมั่นคงแข็งแรงดี คือเขาต้องพูดว่ามั่นคงแข็งแรงเพราะว่าน้ำเรามีเยอะไงคะ
ค่ะ อืม
สถานการณ์น้ำในเขื่อนทดน้ำต่างๆหลายแห่งไม่ว่าจะเป็นเขื่อนปากมูล เขื่อนยโสธร เขื่อนลำเซบกเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แนวโน้มก็เพิ่มขึ้นค่ะ เขื่อนธาตุน้อย เขื่อนลำเซบายอำนาจเจริญ แล้วก็เขื่อนลำเซบายอุบลราชธานี รวมถึงเขื่อนลำโดมใหญ่ก็มีแนวโน้มอันนี้ลดลงค่ะ สถานการณ์น้ำเยอะแบบนี้ในช่วงนี้ก็ยังไม่ใช่ปลายฝนสักเท่าไหร่ ยังไม่ใช่ช่วงที่ฝนตกชุก ก็เลยบอกว่ามันมีน้ำมากนะคะ ก็เป็นสิ่งที่เขาต้องจับตาต้องมีการเฝ้าระวังเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าฝนตกหนักในอนาคต แต่ถ้าระดับน้ำเนี่ยดีอย่างนี้ต่อเนื่องก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการใช้เพื่อการเกษตรในฤดูแล้งหน้าค่ะ
ค่ะก็ปิดท้ายด้วยข่าวสถานการณ์ภัยที่ต่างประเทศนะคะที่สหรัฐค่ะในรัฐเท็กซัสนะคะถูกน้ำท่วมนะคะก็ยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์อุทกภัยครั้งใหญ่นี้นะคะเพิ่มขึ้นอย่างน้อยเนี่ย110คนแล้วนะคะแล้วก็ยังมีผู้สูญหายเนี่ย173คนนะคะผู้เสียชีวิตรายล่าสุดเนี่ยก็ได้รับการยืนยันแล้วนะคะท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะคะที่ถึงประสิทธิภาพของระบบเตือนภัยฉุกเฉินที่ล้มเหลวค่ะ
ค่ะทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของรัฐเท็กซัสนะคะนายพีทเซสซันเนี่ยเขาบอกว่าแม้จะมีการส่งสัญญาณเตือนผ่านโทรศัพท์มือถือแล้ว แต่ประชาชนก็ อาจจะไม่รับรู้ถึงการเตือนภัย เพราะว่าบางคนก็ปิดเครื่อง เพราะว่ามันเกิดเวลากลางคืน
ใช่ อา
คือมีในพื้นที่ที่เขาไปเข้าค่ายไปนอนเต็นท์กันนะคะพอน้ำมา
ค่ะ
ตอนที่กำลังหลับอยู่ก็เลยไม่ทันระวังตัวนะคะทำให้เกิดความสูญเสียจำนวนมากค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ภัยที่เราเองนะคะ บ้านเราก็ต้องเฝ้าระวังเหมือนกัน พื้นที่ที่เสี่ยงภัยเคยเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยต้องมีไฟฉายมีอาหารไว้สำหรับ เกิดกรณีที่เกิดน้ำท่วมแล้วเราอยู่อาศัยบ้านไม่ได้
ค่ะ
ยาประจำตัวเอกสารสำคัญทางราชการต่างๆนี่ต้องเก็บแพ็คเอาไว้เลยนะคะ
อืม ก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือ
ก็เตรียมความพร้อมนะ โดยเฉพาะกลางค่ำกลางคืนก็ต้องติดตามข่าวสารด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
หมดเวลากับรู้ทันข่าวก้าวทันภัยแล้วส่งท้ายกับ Report Short News ดิฉันสุพนีสายคำพาค่ะ
ดิฉันอรณิชาสุทธิเลิงชัยกุลค่ะ
ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Report Short News โดยศูนย์ข่าวไทยรีพอร์ต